สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ บนแถวแถวสกายวอล์ก ของสถานี บี ที เอส พญาไท ด้านล่างก็เป็นทางรถไฟสายตะวันออก แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าชุมชนบุญร่มไทรที่เขาอาศัยอยู่บริเวณแถวๆตั้งแต่ช่วงถนนพญาไทไปจนถึงถนนพระรามที่หก และบริเวณด้านข้างของทางรถไฟนะครับ ก็มีความเจริญเติบโตเป็นอย่างมากเลย อย่างด้านซ้ายของผมตอนนี้ ก็มีสำนักงาน ตึกสูงมาสร้างนะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะนั่นก็คือ The Unicorn ก็เป็นสำนักงานออฟฟิศให้เช่า คลิปนี้ผมจะพามาดูการปรับภูมิทัศน์พื้นที่ริมทางรถไฟ บริเวณชุมชนบุญร่มไทร ก็จะพาเดินดูนะครับ การปรับปรุงภูมิทัศน์ ตั้งแต่ช่วงถนนพญาไท ไปจนถึงถนนพระรามที่หก ก็เป็นถนนพญาไทนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ ระหว่างรถไฟฟ้า บี ที เอส กับรถไฟฟ้า Airport Rail Link ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถไฟนะครับ ก็จะมีคนมารอรถไฟ โดยเฉพาะเช้าเย็นนะครับ ก็จะเยอะนะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถไฟพญาไท ก็จะมีรถนะครับ มาจากหัวลำโพงนะ เส้นทางสายตะวันออกนะครับ ไปฉะเชิงเทราได้ ไปพัทยา ไปบ้านภูตาหลวง หรือว่าไปทางปราจีนบุรี ไป ด่านคลองลึก แถวแถวโรงเกลือนะครับ ก็ไปได้เลย หลังจากรื้อบ้านที่บุกรุก ย้ายออกพื้นที่ไปนะครับทางการรถไฟก็ได้นำเสามาปัก แล้วก็กั้นด้วยลวดหนามนะครับรอบพื้นที่ที่อยู่ด้านข้างของทางรถไฟเพื่อไม่ให้มี คนอื่นนะครับมาบุกรุกซ้ำ ตอนนี้ก็ กั้นพื้นที่เสร็จแล้วนะครับยาวไปประมาณสักกิโลหนึ่งตั้งแต่ช่วงถนนพญาไทจนไปถึงแถวถนนพระรามที่ห้านะครับ แม้แต่หมานะครับหมาแถวนี้ที่เดินไปมานะมันก็เข้าไปไม่ได้นะ มันก็ได้แต่มองแล้วก็เหมือนจะบ่นอะไรงึมงำงึมงำ พื้นทางเดินนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเดินก็ต้องระวังนะครับ ที่พังได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากรถมอเตอร์ไซค์นะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งไปวิ่งมาว้าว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 นะครับก็ทำให้ทางเดินเนี่ยชำรุดเสียหาย เดินก็ต้องมองให้ดี คืออย่าไปมองวิวจนเพลินนะเดี๋ยวจะร่วงลงไป โครงการพัฒนาและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมทางรถไฟภายในเขตปริมณฑลและทั่วประเทศ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการพื้นที่ของการรถไฟให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารจัดการพื้นที่สองข้างทางรถไฟสายตะวันออกจะมีการทำความสะอาดจัดเก็บขยะมูลฝอยวัชพืชบริเวณริมทางรถไฟ เริ่มต้นนะครับจากพื้นที่ระหว่างที่หยุดรถอรุพงษ์จนไปถึงที่หยุดรถ พญาไท ตลอดจนแนวเขตทางรถไฟซึ่งเป็นจุดที่มีการรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีผู้บุกรุก ชุมชนบุญร่วมไทรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะที่มีการปลูกบ้านบุกรุกริมทางรถไฟ ตั้งแต่ช่วงถนนพญาไทไปจนถึงถนนพระรามที่หกระยะทางหนึ่งกิโลเมตร ก็อยู่ใกล้จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส และ Airport Rail Link สถานีพญาไท มีทางเดินเชื่อมต่อถนนเพชรบุรีซอยห้าแล้วก็ซอยเจ็ดอีกทั้งยังทะลุไปถนนศรีอยุธยาได้อีกด้วย ก็เป็นจุดที่ ทำเลดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ โดยชุมชนบุญร่มไทรนะครับก็เป็นหนึ่งในชุมชนที่อาศัยอยู่ในแนวโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และได้ถูกเจ้าหน้าที่การรถไฟสั่งรื้อย้ายออกจากพื้นที่ เมื่อรื้อย้ายออกไปนะครับก็ทำให้มีทั้งเศษวัสดุ หลังคากระเบื้องไม้อัดแล้วก็สังกะสี รวมถึงขยะบางส่วนจากการรื้อถอนเหลือทิ้งไว้ ซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาได้มีการจัดเก็บขยะทำความสะอาดพื้นที่ และวางแนวรั้วกั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งทำการประชาสัมพันธ์นะครับมีการติดป้ายตลอดเลยนะ ห้ามบุกรุกเพื่อป้องกันไม่ให้มีการกลับมาบุกรุกซ้ำนะครับ หรือทิ้งขยะในพื้นที่ของการรถไฟอีกก็มีหลายจุดนะครับที่มีการปรับภูมิทัศน์หลายท่านก็กังวลนะ ว่าจะมีคนมาขายของหรือเปล่าว่าจะมีคนมาปลูกบ้านหรือเปล่า หรือมีคนจรจัดเข้ามาหรือเปล่านะครับ จุดนี้ทางการรถไฟ กั้นพื้นที่เลยนะครับ ไม่ให้เข้าไปเลยนะ ก็ได้มีการมอบหมายให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอชนะครับเป็นหน่วยงานทำสัญญาเช่าพื้นที่ชั่วคราวให้กับชุมชน คือตอนนี้นะครับ ทางชุมชนก็ยังอยู่ในพื้นที่เดิมนะแต่ว่า ให้ทำการรื้อย้ายออกไปให้พ้นแนวก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สามสนามบินก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อู่ตะเภา ขยับมาในพื้นที่ที่ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าต้องเช่านะครับ โดยทางพอชนะครับก็จัดการเรื่องนี้ เนื่องมาจากว่าที่อยู่อาศัยใหม่นะครับก็ยังสร้างไม่เสร็จ เขาจะต้องย้ายไปนะครับยังที่อยู่ใหม่นะตอนนี้ยังเห็นอยู่นะครับมีบ้านยังอาศัยอยู่นะ ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านเขายัง ไม่ได้ทำการก่อสร้างนะก็จะตั้งอยู่บริเวณแถวซอยโมเหลงนะครับแขวงมักกะสัน ลักษณะก็จะเป็นตึกอาคารแปดชั้น โดยอาคารจะเริ่มสร้างนะครับประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ชาวชุมชนก็ยังไม่มีที่อยู่ใหม่นะครับ ก็เลยต้องเช่าพื้นที่ของการรถไฟไปก่อน
ไปมาเฮ้ยกูไม่ไปหรอกคนโน้นพูดคนนี้จะไปแม่เขาจะปล่อยทำมาแล้ว
ปกติเขาจะอยู่สองข้างแล้วนะครับ ถ้าเรา เดินมาจากทางถนนพญาไทนะครับ ก็จะมีซ้ายขวานะแต่ปัจจุบันด้านขวาเนี่ยก็ต้องถูกรื้อย้ายออกไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเป็นแนวก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูง เขาก็มาอยู่ด้านซ้ายกันนะครับตอนนี้จะไปอยู่ด้านซ้าย แต่ว่าอยู่ชั่วคราวนะครับเป็นการเช่า พื้นที่ของการรถไฟ ตรงนี้ก็เป็นซอยเจ็ดนะครับ ก็เป็นซอยเพชรบุรีซอยเจ็ดนะครับเดินไปก็ไปออกถนนเพชรบุรีได้ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะไปออกถนน ศรีอยุธยา ชาวชุมชนบุญร่มไทรนะครับที่อยู่ด้านข้างทางรถไฟ ส่วนมากนะครับอาชีพที่เขาทำอยู่นะ ก็จะเป็นมี ค้าขาย มีขายอาหาร ขายกับข้าว แล้วก็มีเป็นแม่บ้านนะครับขับวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีบางคนนะครับที่รับจ้างอาชีพ เย็บปักผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงบริเวณซอยห้า ในส่วนที่เป็นซอยนะครับทางการรถไฟเขาก็ไม่กั้นนะ เขายัง เป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับคนที่สัญจรไปมานะเขาก็จะเปิดพื้นที่นะครับ ฝั่งตรงข้ามผมนะครับฝั่งด้านขวาก็จะไปถนนศรีอยุธยาได้ บ้านด้านซ้ายเนี่ยแหละครับเป็นบ้านที่มาปลูกใหม่นะ มาปลูกเช่าอยู่นะครับชั่วคราว ต้องบอกก่อนนะครับ มาอยู่แบบชั่วคราวนะครับอันนี้ไม่ถาวรนะ รอบ้านที่กำลังเตรียมก่อสร้าง ทางการรถไฟนะครับเขาไม่ให้พื้นที่ให้คนมาบุกรุกแล้วนะครับตอนนี้ กำลังไล่เคลียร์พื้นที่อยู่นะครับแล้วก็เตรียม นำรั้วมากั้นนะครับทั่วประเทศเลย ทำเสร็จไม่กี่วันนะครับ เสาหักซะแล้ว เขาเลี้ยงปลาสอดนะครับตัวเล็กๆนะอยู่หน้าบ้าน เป็นอ่างนะครับ ผมเจออะไรนอนอยู่ โอ้โหเจอนี่นะครับมองตอนนี้ที่เห็นนี่สามตัวเลยนะ มีไอ้เจ้าส้มนะครับนอนอยู่นะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นไอ้ดำ นอนอยู่สองตัว นอกจากจะมีการบุกรุกของคนในชุมชนนะครับ ถ้าที่ผมสังเกตดูนะครับ พวกแมวนี่ก็เยอะนะ แมวเยอะมากนะครับ ไม่นับรวม มีไก่ด้วยนะ มีไก่ด้วย เจอลูกเกาคาง ก็เสร็จนะครับ หางกระดิกหางเลยนะครับ เขาเรียกจุดอ่อนจุดอ่อน ก็เป็นรถไฟนะครับขบวนนี้ก็จะไป ปราจีนบุรี รถไฟเดี๋ยวนี้เท่าที่ดูนะครับก็ปรับปรุงดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนะครับหรือว่าตัวขบวนรถนะ ก็มีการปรับปรุงให้ดู สวยงามนะครับ เมื่อก่อนก็จะดูโทรมๆนะ รถไฟก็เก่าอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยโทรมแต่ปัจจุบันการรถไฟก็ค่อนข้างจะดูแล ทำความสะอาดรถไฟนะครับให้ดูสวยงาม ขบวนนี้เท่าที่ผมมองนะครับมีตู้แอร์ นะครับนี่ด้านหลังนะมีตู้แอร์ติดมาหนึ่งตู้ ไปกรุงเทพนะครับไปลงฉะเชิงเทราไปปราจีนบุรีก็มีตู้ปรับอากาศนะครับนั่งสบายเย็นๆแล้วนะตอนนี้มีแล้วนะครับ ผมก็เดินมาถึงบริเวณแถวถนนพระรามที่หก ก็เดินมาสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนบุญร่มไทรระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร มีรถไฟผ่านมา ขบวนนี้ก็เป็นรถไฟที่มาจากภูตาหลวงนะ เข้าหัวลำโพง ผมไม่ได้เตรียมตัวนะแต่ผมคิดว่าผมขึ้นไปดีกว่านะเดี๋ยวไปลงที่หัวลำโพง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศขบวนรถที่ผมนั่งมานะครับ ด้านบนที่ผ่านนะครับ ก็เป็นยกระดับ ด่วนพิเศษศรีรัตน์ บริเวณนี้นะครับ ปกติผมนั่งมาเนี่ยหวาดเสียวมากเลยนะแต่ว่ามาระยะหลังนะครับดูไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ในที่หวาดเสียวก็คือสังกะสีเนี่ยนะครับจะเข้ามาใกล้ตัวรถมากเลย ทางการรถไฟเขาเอา แผงไปกั้นไว้นะเป็นราวเหล็กนะครับกั้นไว้เลยนะเพื่อไม่ให้บ้านนะครับ ยื่นสังกะสีออกมานะครับโดยกั้นราวเหล็กกั้นไว้อันนี้ก็ ลดความหวาดเสียวไประดับหนึ่ง บ้านที่อยู่ก็ไม่ใกล้รถไฟเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าทางการรถไฟเขา นำแผงเหล็กมากั้น ตรงนี้ก็เป็นชุมชนคลองส้มป่อยนะครับผมเห็นมีหลายซอยนะก็จะเขียนซอยหนึ่งซอยสองซอยสามไล่ไปเรื่อยนะครับ ตามข้างทางนะครับ ทั่วๆไปเนี่ย ก็มีพวกขยะ มีสิ่งของมาทิ้งไว้เต็มไปหมดนะ มีผู้พบเห็นนะครับ ก็มาบ่นมาโพสต์ มาคอมเมนต์ ในเพจต่างๆนะครับว่า ขยะเยอะมากเลยนะตามทางรถไฟเนี่ย ทางการรถไฟนะครับเขาจึง ปรับปรุง ตอนนี้จะปรับปรุงนะครับปรับภูมิทัศน์ริมทางรถไฟให้สวยงามเลย ก็เป็นการนั่งรถไฟนะครับในช่วงสั้นๆนะ จากบริเวณแถวถนนพระรามที่หก มาที่สถานีหัวลำโพง ก็เย็นพอดีนะครับ ใกล้ๆจะหนึ่งทุ่มแล้ว ผู้โดยสารก็เหลือน้อยนะครับเนื่องจากว่าลงกันไปหมดแล้ว จากภูตาหลวงนะครับลงกันมาเรื่อยเลยนะลงจากพัทยาลง ฉะเชิงเทรา ลงราชปรารภ ลงพญาไท กว่าจะถึงหัวลำโพงนะครับก็เหลือนิดหน่อย ก็มาถึงสถานีหัวลำโพงแล้วนะครับ ผมเดินทางมากับขบวนรถไฟนะที่มาจากภูตาหลวงนะครับ เข้าสถานีหัวลำโพง คลิปนี้ก็พามาชม การปรับปรุงภูมิทัศน์การกั้นรั้ว บริเวณแถวชุมชนบุญร่มไทรนะครับ แล้วก็ชวนนั่งรถไฟนะครับ เข้าสถานี หัวลำโพง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณอย่างสูงสำหรับท่านที่ สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ